I'm sick of waiting and debating, and I know you want it too, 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 too.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมิลาน Audio
ยินดีต้อนรับค่ะ
จะรับลำโพงคู่ไหนดีคะ
จะคู่นี่
หรือคู่นี้
แหละทั้งสามคู่คุณผู้ชม
อะ
ไม่
นานๆจะมา
หมายถึงคู่ในนี้
ตรงนี้ตรงนี้
นี่ Mercury ทั้งนั้นเลย
แต่ก่อนจะเลือกลำโพงคุณผู้ชมค่ะ
ใช่
ไปเลือกฟอนต์ดีๆจาก Alpine ก่อนดีกว่า ไปดูซิว่า
อืม
ลำโพงคู่นี้คู่นี้คู่นี้รวมกันยังไม่ใหญ่เท่าหน้าจอเขาเลย ไปชมค่ะ
ใช่ค่ะกับช่วงนี้ค่ะ
Sound Society by
เอา
เอาพาย
Alpine 9 นิ้ว
ชอบชังอะไร9 นิ้วเนี่ย
ความใหญ่
บ้าจริง
ใหญ่มากอะ
ชอบ
สวัสดีครับกลับพบกับ Sound Society by Alpine นะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกดีไซน์มาเพื่อ Toyota Fortuner โดยเฉพาะที่เป็นจอขนาด 9 นิ้วครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาเครื่องเสียงใหม่ที่ถือว่าต้องการจอขนาดใหญ่มากๆนะครับแบบแตกต่างเลยนะครับ ดีไซน์สวยหรู คุณภาพเสียงชั้นยอด และก็มีฟังก์ชันการทำงานที่เรียกว่าตอบสนองความต้องการให้ครบถ้วนเนี่ยต้องดูตัวนี้เลยครับผม และนี่นะครับก็คือชุดติดตั้งนะครับในรุ่นของ i109ED for Fortuner ด้วยคอนเซ็ปต์ของ Alpine Style ครับผมก็คือเป็นการออกแบบหน้าจอขนาดใหญ่พิเศษ มีดีไซน์ที่สวยหรูและลงตัวกับรถมากๆนะครับรวมถึงชุดติดตั้งที่เรียกว่าออกแบบมาสำหรับรถ เมื่อติดตั้งลงไปแล้ว ปราณีตสวยงามไม่ต้องดัดแปลงรถมาลองชมของกันนะครับก็คือนี่ครับตัวจอขนาด 9 นิ้วเรียกว่าใหญ่มากใหญ่กว่ามือผมมากๆนะครับ ชุดติดตั้งครับที่เป็นไฮไลท์ครับผมก็คือตัวเนื้อวัสดุถูกออกแบบมาให้มีเฉดเดียวหรือเนื้อเดียวกับในรถเลย เมื่อติดตั้งลงไปแล้วปราณีตมากๆนะครับมุมมองความสวยงามเนี่ยเรียกว่ากริบมากๆครับผมตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับชุดตัวควบคุมต่างหากมาให้นะครับเพราะว่าด้วยหน้าจอขนาดใหญ่เนี่ยจึงต้องมีแผงควบคุมแยกต่างหากออกมานะครับเป็นตัวนี้นะครับผม สามารถกดได้อย่างเรียกว่าแม่นยำและมั่นใจมากๆครับ โดยชุดไฮไลท์นะครับก็คือชุดติดตั้งเลยครับ เพราะว่ามีการออกแบบมาพอดีเป๊ะสำหรับรถนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นชุดยึดด้านหลังตัวจอขนาด 9 นิ้วนะครับ รูต่างๆเนี่ยพอดีทั้งตัวเครื่องเสียงและก็ตัวรถเลยนะครับผม ก็อันนี้เป็นชุดประกบข้างครับ เช่นกัน นะครับเรียกว่าออกแบบมาเป๊ะเลยครับ ติดตั้งลงไปแล้วมั่นใจเลยว่ามันเวลาขับไปเนี่ยไม่กระเทือนไม่ก๊อบแก๊บไม่หลวมนะครับผมแล้วก็โดยชุดสายไฟนะครับเป็นชุดที่ออกแบบมาสำหรับรถคันนี้โดยเฉพาะนะครับเพราะเวลาเราเปลี่ยนเครื่องเสียงเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราต้องดัดแปลงไหมจะเกิดความเสียหายหรือเปล่า ชุดคอนเซ็ปต์ของ Alpine Style นะครับจะมาพร้อมชุดปลั๊กที่ถูกออกแบบมาสำหรับรถคันนั้นโดยตรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือปลั๊กของหลังเครื่อง และนี่คือปลั๊กเสียบเข้ากับ Toyota Fortuner เลยเรียกว่าเมื่อติดตั้งลงไปแล้วนะครับจะให้ความแตกต่างจากจอเดิมๆที่มาจากรถมากๆ เพราะว่าจอเดิมมีขนาดแค่ 7 นิ้วเท่านั้น แต่ตัวนี้มีขนาดใหญ่ถึง 9 นิ้วครับมั่นใจเรื่องคุณภาพเลยครับดูเรื่องฟังก์ชันกันต่อไปเลยครับ มาดูในส่วนของฟังก์ชันกันบ้างนะครับผมตัวนี้เรียกว่ามีฟังก์ชันที่ครบครันในเรื่องของความบันเทิงนะครับผมอันดับแรกครับ Tuner ครับ FM AM นะครับก็เป็นปุ่มขนาดใหญ่นะครับเราสามารถค้นหาสถานีต่างๆได้อย่างสะดวกสบายมากๆครับผมในส่วนของ USB นะครับคือตรงนี้จะรองรับเรื่องของการเชื่อมต่อกับแฟลชไดรฟ์นะครับทั้งเรื่องของภาพยนตร์หรือหนังแล้วก็ไฟล์เพลงซึ่งตรงนี้เรียกว่าครอบคลุมมากๆครับตัวไฟล์หนังเนี่ยก็คือทั้ง MPEG 4 ครับ AVI ก็สามารถเล่นได้ ในส่วนของเรื่องของการรองรับไฟล์เพลงครับก็มีทั้ง MP3 นะครับหรือไฟล์อย่างเช่นไฟล์ FLAC ไฟล์ WAV ก็สามารถเล่นได้นะครับ ต่อมาเรื่องของการเชื่อมต่อกับ iPod ตรงนี้ครับเมื่อเราทำการเชื่อมต่อ USB เข้าไปที่ตัว iPod หรือ iPhone นะครับก็จะทำการชาร์จให้ด้วยนะครับที่ iPhone แล้วก็ทำให้เราสามารถเห็น Artwork Album นะครับรายชื่อเพลงต่างๆเนี่ยแสดงบนหน้าจอการค้นหานะครับสามารถค้นหาได้จากตัวเครื่องเองนะครับแล้วก็ค้นหาจากตัว iPhone ได้แบบนี้ครับ มีศิลปินครับต่างๆนะครับ เลื่อนได้ครับ หรือเป็นการค้นหาจากตัว iPhone ก็ได้รวมไปถึงนะครับถ้าเราเชื่อมต่อ iPhone แล้วเนี่ยเรายังสามารถทำการเล่นเพลงอย่าง เพลงออนไลน์อย่าง JOOX ได้นะครับก็คือเราค้นหาเนี่ยจากตัว iPhone นะครับแต่ให้ตัวเพลงเนี่ย ไปแสดงผลและก็ส่งเสียงออกผ่านจากตัวหน้าจอได้เลยครับ นอกจากการฟัง JOOX นะครับถ้าเรามีไฟล์ Hi-Res อยู่ใน iPhone เราก็สามารถเล่นผ่านแอปได้เลยครับเสียงออกเช่นกันนะครับผมในส่วนของความปลอดภัยในการขับขี่นะครับผมตัวนี้มีฟังก์ชันของ Bluetooth ที่รองรับเรื่องของการสนทนาและก็การฟังเพลงนะครับคือเมื่อเรากดเข้าไปใน Bluetooth เนี่ยเราสามารถทำการกดหมายเลขครับกดค้นหาเบอร์โทรต่างๆนะครับสามารถกดโทรจากประวัติได้ครับโทรที่เข้ามารับสายหรือไม่รับสายเราสามารถกดโทรออกแล้วก็พูดสนทนาขณะขับขี่ได้เลยนะครับผมในการฟังเพลงแบบไร้สายแบบบลูทูธนะครับเราสามารถกดเข้าไปครับก็จะสามารถทำการฟังเพลงจาก iPhone หรือสมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ยทางบลูทูธไร้สายได้เลยนะครับผมในการต่อเชื่อมกับอุปกรณ์อื่นๆนะครับก็ยังมีพอร์ตรองรับทั้งแบบอนาล็อกและก็แบบดิจิตอลแบบ HDMI ครับเมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยเราสามารถทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆได้ผ่านทางสาย HDMI ต่างๆได้นะครับ เช่นตัวอย่างว่าถ้าเรามีพวก Wi-Fi dongle นะครับ หรือเป็นสาย HDMI ก็สามารถทำการเชื่อมต่อเข้าตัวสมาร์ทโฟน และเราก็สามารถเล่นทุกแอปพลิเคชันเนี่ยมาแสดงผลบนหน้าจอได้เลย เช่นเราอยากจะรับชมเรื่องของYouTube นะครับเราก็สามารถการเล่นได้เลยอย่างนี้ครับ หรือจะเป็นการรองรับเรื่องของ Analog นะครับ ทางช่อง AUX นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาอุปกรณ์ภายนอกมาต่อเชื่อมได้ เช่นพวก TV ดิจิตอลต่างๆครับ ก็เข้ามาเสียบได้เลย ซึ่งถ้าเป็นของ Alpine เองครับ ก็ทำการเปลี่ยนช่องจากหน้าจอได้เลย เรียกว่ามีความสะดวกสบายมากๆครับ ตรงนี้ครับเรายังสามารถทำการเลื่อนไปหน้าจอถัดไปในการลากนิ้วอย่างนี้นะครับผมไอคอนนี้นะครับกับไอคอนทางด้านล่างนี้จะเป็นคำสั่งเดียวกันก็คือเมื่อต่อเชื่อมกับอุปกรณ์เสริมนะครับที่เป็นการแสดงผลสถานะของรถนะครับขึ้นบนหน้าจอต่างๆ เราสามารถเห็นเลยครับเรื่องของแบตเตอรี่ปริมาณต่างๆ เรื่องน้ำมันการขับขี่นะครับ เรื่องของการที่เราตรงนี้เป็นการถ่ายรายการอยู่เนี่ยประตูยังเปิดอยู่ 4-5 บาน มันก็แสดงผลขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมที่เรียกว่าให้ความเก๋มากๆกับตัวจอ 109ED นะครับ ในส่วนของ RSE นะครับผมก็เป็นเรียกว่าเราสามารถเพิ่มอุปกรณ์เสริมที่เป็นตัวรับภาพทางด้านหลัง ซึ่งของ Alpine เองจะมีเป็น TV เพดานนะครับ เราสามารถที่จะเอาภาพทางด้านนี้ส่งออกไปทางด้านหลัง เรียกว่ารับชมพร้อมกันทั้ง ผู้นั่งด้านหน้าและครับผู้นั่งด้านหลังได้เลยครับผมเรียกว่ามีทั้งแบบอัตโนมัติ แล้วก็แบบเลือกซอสต่างๆเองได้ครับ นอกจากฟังก์ชันความบันเทิงต่างๆนะครับที่เราเรียกว่าจัดเต็มให้กับผู้ขับขี่นะครับ ตรงนี้เรื่องของคุณภาพเสียงเรียกว่า Alpine เนี่ยเป็นจุดขายหลักเลยนะครับ ที่เรียกว่าเมื่อเราเล่นแล้วเนี่ยเสียงที่ออกมาจะมีความไพเราะสมจริง รวมไปถึงตัวนี้นะครับมีระบบปรับแต่งเสียงที่เรียกว่าละเอียดมากๆครับทั้งพวกของ EQ แบบ preset มาให้นะครับมีการปรับเรื่องของ crossover ที่เป็นแบบ Tri-amp นะครับรวมถึงฟังก์ชันนี้ครับ Media Expander ครับก็เรียกว่าถ้าเราฟังไฟล์ที่มีการ compress หรือไฟล์บีบอัดจาก MP3 นะฟังก์ชันนี้จะทำให้มีความไพเราะที่มีความมากขึ้น เนื้อเสียงที่มีความหนักแน่นมากยิ่งขึ้นครับที่ว่าตัวนี้เรื่องของฟังก์ชันปรับแต่งเสียงมาให้แบบเพียบพร้อมเลยครับ อีกทั้งนะครับเรายังสามารถเพิ่มอุปกรณ์เสริมในการเชื่อมต่อกับตัวรีโมทพวงมาลัยให้เราสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับยังรองรับเรื่องของฟังก์ชันกล้องตัวใหม่ของ Alpine ที่เป็นกล้องแบบ Multi View ครับ เพียงกล้องตัวเดียวทางด้านหลัง ที่สามารถแสดงถึง 4 มุมมองครับ เป็นมุมมองแบบพาโนรามานะครับกว้างๆเลย หรือมุมมองแบบ ข้างหลังปกตินะครับ มุมมองแบบก้มมองลงพื้นครับ แล้วก็มุมมองที่เป็นการแบ่งครึ่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับผม และนี่นะครับก็คือความสุดของเครื่องเสียงติดรถยนต์สำหรับ Fortuner โดยเฉพาะด้วยคอนเซปต์ของ Alpine Style เป็นจอขนาด 9 นิ้วในรุ่น i109ED ครับ แต่เรายังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นขนาดจอแบบ 8 นิ้ว ในรุ่น i108ED ที่เรียกว่ามีฟังก์ชันเท่าเทียมกัน แต่มีหน้าจอขนาดย่อมเยาวลง ก็สามารถเลือกใช้ได้อย่างความต้องการเลยนะครับผม และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
อ่ะ เรามาอยู่ที่นี่
แน่นอน
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ต้องถ่ายเนื้อรายการที่นี่แหละ
ถูกสาวรับใช้ก็อยู่ที่นี่ไปร้านอื่นได้ปะล่ะเขาจะไล่ออกจากร้านปะล่ะ
ต้อง อยู่ที่นี่ค่ะ Mirage Audio ค่ะ ไปเลย ไปดูเราสาวเชิญดีกว่าไป
ไปดูดีกว่าว่าวันนี้เขาเอารถอะไรมาอวดคุณผู้ชมไปชมค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะพอดีคุณพ่ออะค่ะได้เคยมาใช้บริการที่มิราจอยู่แล้วตอนนั้นแกใช้รถเบนซ์นะคะแล้วก็ได้มาติดตั้งคราวนี้พอตัวเองออกรถใหม่อะค่ะพอดีไปเดินที่งานมอเตอร์โชว์กับแฟนนะคะเห็นน้องแต๊กมาแนะนำอะค่ะก็เลยได้พารถ มาทำที่นี่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะส่วนเรื่องระบบเสียงที่เลือกอะค่ะน้องแต๊กเขาแนะนำแล้วก็โดยเราบอกไปว่าเราชอบแนวไหนอะไรเงี้ยบอกว่าชอบฟังดังตึบหน่อยเวลาต้องการฟังเพลงเบาๆก็ให้มันเพราะแล้วพริ้งอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาก็เลยแนะนำชุดนี้ให้อะค่ะหลังจากที่ติดตั้งไปแล้วอะค่ะก็ชอบแผง Sound Concept ชอบสีชอบระบบเสียงที่ดังเพราะว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองฝันรักและชอบค่ะ
และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเราก็อยู่กับสาวรับเชิญของเราในวันนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือเฮียน้องจากมิลาด Audio ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะโอ้โหวันนี้เฮียให้เกียรติมาสัมภาษณ์เอง
ถูกต้อง
ใช่แล้ว
สตาร์รับเชิญของเราในวันนี้เป็นรถอะไรยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรคะเฮีย
คันนี้เป็น Honda Civic FC รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ครับ
รู้สึกว่ามีหลาดนี่จะทำ FC เยอะมากเลยเนาะ
ชอบเอารถ แล้วก็ชอบเอา
ใช่
ครับ
รถรุ่นใหม่ๆมา
รุ่นใหม่ๆมาลองตลอด
ครับ
เฮียทำซีวิกรุ่นนี้ไปกี่คันแล้วเฮียจำได้ไหม
ถือว่าเยอะมากครับ แล้วก็
ตั้งแต่มันออกมาเนี่ยเฮียว่าถึง50ยัง
ใช่ ผมว่ามากกว่านั้นแล้วนะครับ
โห
ครับ
เขาออกมาได้ไม่นานเองนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าไอ้เรื่องงัดแงะแกะซีวิกนี่เฮียถนัดมาก
ขนาด
เรียกว่าชำนาญ
ถือว่าเราชำนาญมากครับ
ต้องใช้คำว่า professional yeah
แบบว่านึก ถึงอยากเครื่องเสียงรถซีวิกนี่ต้องนึกถึงมิลาด
นึกมีลาดเลยหนูถามหน่อยค่ะว่ารถซีวิกในฐานะที่ผ่านมือมาเกินเนี่ยเกินแบบว่าเหยียบร้อยไหมเฮียร้อยไหม
ครับ
เกินนะ
ก็คือเรียกว่าเรามั่นใจมากตรงนี้ฮะ
มันมีอะไรพิเศษตรงไหนที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย User คนที่ขับ Civic จะกังวลหรือว่าจะแบบจะกังวลมากที่สุดอะจะเป็นปัญหามากที่สุดเลยอะแบบห้ามอันนี้นะห้ามอันนั้นนะคนขับ
อืม
Civic เขาห้ามอะไรกัน
เขาก็จะห่วงเรื่องของการเขาเรียกว่าถอดประกอบหรือว่าการแกะงัดแงะอะไรต่างๆพวกนี้ฮะ
อืมแล้วเรื่องฟอนต์นะคะอ๋อเหรอแล้วเรื่องฟอนต์อะไรเงี้ยเขาเปลี่ยนกันไหมเขานิยมเปลี่ยนไหม
ว่าจะไม่เข้าที่เดิม front นี่เขาจะใช้ front เดิมแต่ว่าเราจะมีระบบ interface เนี่ยตอนนี้ที่เราออกแบบมาเนี่ยพัฒนามาเนี่ยเสริมติดตั้งเข้าไปกับจอเดิมของรถได้เลย
อ๋อ จ้ะ อ๋อนั่นแสดงว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่ถอดไหมไม่ถอดหน้า
คือไม่อยากจะไปยุ่งกับของเก่าๆของเขาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องระบบอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ครับ
เออ
ใช่ครับ
รถซีวิกเนี่ยค่ะทางมีลาดเองเนี่ย
ครับ
ในฐานะที่ชำนาญขนาดเนี้ย มีอะไรที่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าต้องระวังเป็นพิเศษไหมสำหรับใครที่จะเปลี่ยนเครื่องเสียงของซีวิกเนี่ย ตรงไหนที่ต้องระวัง
ก็คือ พอรุ่นนี้เขาก็จะมีระบบอย่าง กล้องข้างกล้องหน้าพวกนี้ฮะเขาจะมาเชื่อมต่อกับระบบของรถนะฮะ
อ่าฮะ อ่า
ลูกค้าที่ได้จอที่ติดมากับรถแล้วเนี่ยเขาจะไม่นิยมถอดกันเขาจะใช้ตัวเดิมแต่ว่าอัปเกรดระบบเครื่องเสียงขึ้นไป
อืม อืม อ๋อส่วนใหญ่คือด้วยธรรมชาติของคนขับซีวิกก็จะอัปเกรดเอา
ครับ ครับ
นะอือหือ
ครับ
เฮียคะแล้วรถคันนี้วางระบบยังไงบ้างคะ
คือแนวลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยคือเขาชอบ งานดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mirage Audio ของเรานะฮะ
อ๋อ
นั่นก็คือพวก
ครับ
อลูมิเนีย่
ใช
ใช่
มใช่ไหม
ตัดกับพวกไฟสี
ใช่คราวนี้เราก็เลยวางคอนเซปต์เป็นเขาเรียกว่า
อะไรอย่างนี้
black aluminum
black อลูมิเนียม
ใช่ครับ
ยังไง
ทำไม
เดี๋ยวนะคะ
คะ
อ่ะ
มันต่างจากอลูมิเนียมไออ
เออมัน
ลูมิ
คือเราก็ออกแบบมาเนี่ยคือจะใช้เป็นสไตล์สีที่ดูแบบเรียบๆแต่ว่าดูดุดัน
ทำไม แล้วทำไมเป็น
คือ
black อ่ะ
คือ
ก็คือเราจะใช้สีดำเนี่ยหุ้มเป็นหนัง Alcantara นะฮะ
อ่า
ทำให้ดูแล้วดูหรูหราขึ้นแล้วก็เสริมด้วยงานอลูมิเนียมที่เราเป็นเอกลักษณ์ของที่ร้าน Mirage Audio ของเราอยู่แล้ว
เออ
ค่ะ
เสริมให้ดูมีเขาเรียกว่าความหนักแน่นแข็งแรง
อ
นะฮะ
ืมพอเป็นของเฮียน้องเนี่ยนะพอเป็นงานของวีระเขาจะต้องมีชื่อ
ครับ ครับ
ค่ะ
สังเกตไหมเขาจะต้องมีชื่อเขาจะต้องมีแบบสโลแกนในแต่ละคัน
ครับ
เออ
ครับ
ซึ่งจะไม่ซ้ำกันด้วย
ครับแล้วเราก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปนั่งฟังในรถคันนี้แล้วเนี่ยเกิดความสุขแล้วก็มีเขาเรียกว่าเหมือนกับอรรถรสในการฟังดนตรีเนี่ยเพลิดเพลินไปพร้อมกับเสียงเพลงที่เราจัดให้
เออ ว้า
ครับ
ลูกค้ารู้จักกับมิราด
ได้เขาไป
Audio ได้ยังไงอ๋อเขาไปเจอที่ไหนคะเฮีย
ครับ คือพอดีว่าลูกค้าท่านเนี้ยฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ไปเดินงานมอเตอร์โชว์นะฮะ
อ๋อเพิ่งผ่านมานี่เอง
ใช่แล้วก็ได้
ไปเจอที่บูธ
ใช่ครับได้เห็นรถของเราเนี่ยซึ่งเราก็แต่งเป็น
อ๋อ
Civic รุ่นนี้
ค่ะ
โชว์เป็นงาน sound concept แบบอลูมิเนียม
อ่า
แล้วบังเอิญลูกค้าเนี่ยชอบสไตล์เสียงแบบเบสหนักๆเลย
อืม
นะฮะ
อืม
ไปนั่งฟังนะ
ซึ่งชุด ใช่ชุดเครื่องเสียง Mercury ที่เราออกแบบคันนี้ก็ตอบโจทย์เขาเลยนะฮะ
อ๋อนั่น
คือพูดง่ายๆว่า sub Mercury ของเราเนี่ยคันนี้12 นิ้วเนี่ย เบสสถานพบสะเทือนพื้นดินเลยครับ
ว้า
โอ้
วเป็นไงล่ะ
คล้องจองไปอีก
เ
เหมือน
ฮะ
ออ
เหมือนนกยุงฟังกำลังภายใน
อ๋อ นึกว่าหนังยุทธภพ
ครับ
มีความสถาน
พบ
สะเทือน
สถาน
สะเทือนพื้น
กระแทกกระทัน
ภพ
ดิน
ครับ
โอ้อะแต่ใครไม่รู้นะ
สถานปัตภี
คนที่ฟังเครื่องเสียงปกติโดยที่ยังไม่เปลี่ยน นึกออกไหมฟัง
ค่ะ
ครับ
เดิมๆอ่ะ
ครับ
คุณจะไม่เข้าใจคำว่า
สถานภพ
เออ
สะเทือนแผ่นดิน
สะเทือนปัตภี
เออ คุณจะไม่เข้าใจคำนี้ ต่อเมื่อคุณได้ไปลองฟังรถที่เขา
จริงจริงจริง
ใช
เปลี่ยนเครื่องเสียงหรือเขาเพิ่
จริง
่
มแบบ เขาเพิ่ม Subwoofer เข้าไปอ่ะ
เป็ด
ครับ
อารมณ์มันมานะ
ตุบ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 
อืม
เออ
ตุบตุบ
คุณผู้ชมค่ะ
สถานยังไงคะสะเทือน
สะเทือน
สถานนี่ค่ะแรงสั่นของเบสข้างหลังค่ะ
ก็จะประมาณนี้ใช่ไหม
ก็ได้นะคะ
ครับ
คะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยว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 
ไม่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 มันอย่างนี้จริง
คือถ้านั่งฟังไปแล้วสั่นไปอย่างนี้ มันจะโอเคใช่ไหมโอ้
อันนี้ชัก
ครับ
โห คุณผู้ชมค่ะ แต่ก่อนอื่นค่ะที่จะมารู้ว่ารถคันนี้เนี่ยที่จะ เป็นผลงานจาก Mirage Audio แล้วก็ลูกค้าเข้าไปนั่งแล้วรู้สึกแบบ
สถานภพ
เฮ้ย เออ ฉันจะเอาแบบนี้
สะเทือนจริงๆ
ครับ
เออ เขาใส่อะไรลงไปบ้างอดใจรอสักครู่เดียวเดี๋ยวเฮียจะมาเล่าให้ฟังค่ะ
ค่ะ
I'm sick of waiting and debating, and I know you want it too, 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 too.